ได้กล้วยมาฝากท่านชาย นั่งรอเป็นหลวงพ่อไปเลยเอาเฮ้ย กล้วยไว้กล้วยเว้ยกล้วยไข่เว้ยเฮ้ยนั่งกินข้างบนดิเว้ย เฮ้ยหยิบเอาไปนู่นนู่นเอาหนีบไว้เลยเอา ทั้งตีนทั้งมือเลยเอาหนีบไว้เอา ไอ้จอมนั่งขี่นี่วะ เอา เออ บอกเขาแย่งครับเนี่ย เก็บไว้หมดเลย อืม เอา อ๋อ กล้วยไข่เว้ย กล้วยไข่หวานๆเว้ย อ่ำว้ายอร่อยเว้ย กล้วยไข่เว้ย อร่อยไหม พวกเขาแย่งเนอะ เออ เอา หมดเลยยัดหมดเลยทีเดียวลูกหนึ่ง คำละลูกไปเลย ทำหน้าตาดู เอากินแบบอร่อยอร่อย กินแบบอร่อยอร่อยครับ อ๋อ หมดไปแล้วสองลูก ได้เก็บไว้ในพุงแก้มด้วยเนี่ย อ่าลูกที่สาม อ๋อว้าเฮ้ยจีบกินมืออีเจอจับจีบมือดิ จีบนิ้วดิเอา มาจีบอ่า อืมอืมอืม อืม หมดไปอีกแล้วลูกที่สาม ลงไปอยู่ในกระเพาะเรียบร้อยอยู่ในกระพุ้งแก้มด้วยครึ่งหนึ่ง เป็นไงล่ะเริ่มอยู่ท้องแล้วสิ มองมาแล้วครับมองมาแล้วเหลืออีกหนึ่งลูกทำไงดี เหลืออีกหนึ่งลูกทำไงดี จะกินไหมเอ่ย มองพิจารณา หยิบขึ้นไปแล้วลูกที่สี่ นี่อยู่ในกระพุ้งแก้มเต็มเลย นะ อยู่ในกระพุ้งแก้มเก็บไว้ครับกักตุนอาหารแล้ว ช่วงนี้ช่วงกักตุนอาหารแล้วเนี่ย เริ่มอิ่มแล้วมั้ง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เอาความน่ารักมาฝากครับเอาลุยสีออกนะ ออกครับผม จะช้าหน่อยเริ่มจิ๋วตัวแล้วไว้ในกระพุ้งแก้มเต็มเลยนะ สองมือสิ กินแล้ว อ๋อ เออฉีกสองมือเออฉีกเอา บอกดีๆเออ เออนั่น หมดไหมหมดเรียบร้อยลูกซีครับผมไปแล้วสำหรับคลิปนี้ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ